ท่านผู้ชมครับ เราเจอของของเราแล้วครับ มันก็รีบไปเก็บดีเดียวแม่งก็หายอีกไอ้เหี้ย แล้วก็ ไม่พูดดีกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยเยอะแยะ เต็มไปหมดไอ้เหี้ยบี้นั่นก็ จะมาแอมกูอะไรหนักหนาเนี่ยไอ้แกะนี่ก็มองหน้าเดี๋ยวกูก็ฆ่าแม่งให้หมดเลย เชือดไก่ให้ลิงดู โอเคดาบกูอะไรอยู่ครบนะโอเค โอเคเดี๋ยวผมมันจะมาสร้างบ้านที่นี่แหละ น่าจะเหมาะสมแล้ว ก็ผมมีที่หนึ่งที่ผมเดินไกลมานั่นแหละก็ที่ ริมทะเล ริมทะเล เราจะสร้างบ้านแบบ modern modern แต่ของกูเนี่ยแม่งเอ้ย อยากกับคนจรจัด ก็ตายมาแล้วครั้งหนึ่ง ตายครั้งที่สองไม่ได้ ก็บอกแล้วว่าซอมบี้ใน part นี้มันฉลาดขึ้นยังเยอะเลย อย่างว่านั่นแหละ แม่งฉลาดโคตรโคตรนะ <laughs> ฆ่างัวให้เยอะๆ ฆ่างัว ฆ่าหมูฆ่าอะไรฆ่าให้แม่ง ให้หมด ตามแม่น้ำนี้ไปเดี๋ยวเราก็เจอนั่นเอง เจอเหี้ยแล้วนั่นก็เจอซอมบี้อีกหรอก ไปแล้วเว้ย โอเควิ่ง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 กูจำผิดไหมเนี่ยกูจำมั่วแล้วเนี่ย ก็ก่อนจะมาเจอของนั่นคุณยังไม่รู้หรอกว่าผมเผชิญอะไรมาบ้าง กว่าเราจะเจอมาเนี่ยก็อือหือ เดินเกือบครึ่งชั่วโมง แบตก็เหลือน้อยลงแบตเตอรี่ก็ต่ำลงต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยแบตเตอรี่บ้านเคียอะไรมึงเพิ่มขึ้น ก็นอกจากชาร์จ <laughs> ก็ยิ่งเล่นมันก็ยิ่งลด บ้านเฮียอะไรว่ายิ่งเล่นยิ่งเพิ่ม เฮียเมื่อไหร่มันจะพัฒนากับเครื่องเมง กูไม่ใช่ gaming หรอก โอเคกูนี่มันเกมกาก กูนี่มันเกมวิ่งไม่ใช่ gaming แล้ว มีแต่วิ่งกับวิ่งอะไรก็วิ่งอะไรก็วิ่งเหี้ยของหายปุ๊บเดียวแม่งก็เสือกเฮ้ยอย่าก็แม่งเออ what the fuck นี่บ้านเราหรือเปล่าวะ โอ้โอ้ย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 เฮ้ยเป็นเหี้ยเอ้ย แหลกว่ะเฮ้ยเป็นอะไรวะ เมืองนี้มันอาจจะมี ไดมอนด์ซ่อนอยู่ก็เป็นได้แต่ว่าเราจะเพิ่งลงเลย เหี้ยแหลกอะไรแบบนี้วะ เฮ้ย กูอายนะเว้ยเครื่องกูซื้อมาแพงด้วย เพิ่งออกกูก็ปับปับจับจ่ายใช้สอย นั่นไงเฮียแบตกูจะหมดอยู่แล้วเนี่ย เอ้ยกูกูไม่ได้สร้างบ้านดอก เฮียเอ้ย ไม่ได้สร้างในวันเนี้ย กูอยากจะสร้างบ้านนะเว้ย ไม่ได้สร้างแน่ กูน่าจะไม่ได้สร้างจริงๆแล้ววะ ไอ้เหี้ยตระกูลมึงมีกี่ตัวเนี่ยกูจะฆ่าแม่มึงเว้ย ดูเนี่ยโอ้ ถอนหายใจเสียกูดังแบบนี้มัน มัน ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงจะพาลุงไปไหน มันไม่เป็นสิริมงคล อืมตีลมก็ได้เว้ยตีแม่ไม่ได้ เฮีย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 เอามึงหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย เฮียงอลองหนหรอวะ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว จำอุทาหรณ์นี้ไว้เอ้ยไม่ใช่เฮีย คำคมคำคมคำคม อืมนั่นไงแกะเย่ เย่ทำไมภาคนี้มันไม่สร้างให้กูได้เนื้อแกะบ้างเนี้ย เฮียแป๊บเดียวก็ อย่า คิดคิดว่ามันจะ ค่ำแล้ว ดึกดื่นแล้ว โอเค ฆ่าแม่ง ฆ่าแม่งฆ่าแม่ง <laughs> เมื่อเมื่อไหร่กูจะเจอเนี่ยกูยิงอยากคาบเตียงแล้วก็ ดึกๆแล้วกูก็เซฟทันทีโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลา โอ้ <laughs> ฟูงัวมึงตาย <laughs> ไอ้งัวใน texture pack นี้มันก็ ดูยังไงไม่รู้ไม่คุ้นตาเลยวะ เนื้อมีโอ้ยี่สิบแม่งรวยแล้วกูกูอยากได้หนังตั้งหากเอาเว้ย กูจำเลยกูอยากได้ชุดเกราะไปทำอะไร กูรู้เลย เฮ้ย อย่าเพิ่งใจร้อนเดี๋ยวเราเอาค่อยเอาทำกางเกง ขายอีกไม่กี่ตัวเราก็ได้แล้ว <laughs> จะไปไหน มาเนี่ย กูกลัวตายกูก็เลยทำสาย ไม่เสียดายเลย <laughs> เอาเฮียไม่ได้ซะวะ กูไม่ <laughs> มานี่ คราวนี้ต้องได้แน่ฮ่าฮ่าฮ่า เย้ เฮียมึงบ้า <laughs> โลกเลิก แดกเนื้อแป๊บ เอาเข้าไปอีกแล้วก็ยัดฐานเข้าไป โอเคแดกก่อนแป๊บ ดูก่อน กูไม่สร้างบ้านแน่วันเนี้ย มึงดู ดูเอาเองแล้วกันเว้ย สุลมุนไก่แจ้ ทุกคนน่าจะรู้ว่าไก่แจ้มาจากไหนฆ่ามันซะ มันก็มาจากท้องพ่อท้องแม่ ก็ขอโทษด้วยที่พูดคำหยาบมันก็เป็นชีวิตผมอยู่แล้วนะครับ เหี้ยเดินไปไม่ใช่ว่าไปจะกิน ตำไทยแล้วเดินไปไอ้เหี้ยมึงจะตำให้กูมา <laughs> พูดอย่างนี้พอดี เออแบบ พอดีว่าโดนสอยดาวได้แบบง่ายๆเลย สกัดดาวรุ่งเคยดูไหม สกัดดาวรุ่งเหี้ยอะไรวะ มาแค่นี้ก่อนพอ ไปเดินทางต่อวะ ยังหาแหล่งสร้างบ้านไม่เจอเลยวะ สงสัยว่า part ใน part สองกับ สองจุดห้า เนี่ยน่าจะไม่ได้สร้างบ้านอะไร เลยนะครับ ก็ เหี้ยเอ้ยตก เอา กูเกลียดเขตนี้ กูเกลียดว่ะ ดูหลอดดาบกูเพิ่งคาบมาไม่กี่นาทีเนี่ยเหี้ยแม่งจะแตกอีกแล้ว มึงใจรักกันนักกันนะกับกูเนี่ย ชีวิตกูนะเว้ย กูทำอย่างงี้แต่ กูทำทั้ง แต่งแต่ง แต่งแต่ง ถามว่าผมพูดอะไรอยู่ ไม่รู้นะ <laughs> ขนาดกูพูดเองกูยังไม่รู้เลยว่ากูพูดไปเนี่ยได้ประโยชน์อะไรบ้างนะก็บอกเลยว่า เอ้ยมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย อีเหี้ยไฟไหม้ป่าวะ เรารักป่าไงเราก็เลยทำอย่างเงี้ย เอออุดไว้ เหี้ยไฟไหม้วะกูว่าอยู่ว่ามันแหลกอะไรนักนะ มันอีเหี้ยมันไม่เกี่ยวกันหรอกนั่นไงเราจะสู่ความเวิ้งว้างแล้วครับ เย้ เหมือนผมเคยมาที่เนี่ยมาก่อนนะ คุ้นๆได้เลย โอเค เดี๋ยวผมต้อง จบแค่นี้แหละครับ เพราะว่าไอ้เหี้ยแม่งจะเต็มอีกแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับกล่องก่อนกันก่อนก่อน เย้ย เนี่ยกูกดแม่งมั่วเลยเนี่ยนี่นี่นี่นะกูรีบกูรีบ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 กดแม่งมั่วเลย กดแม่งมั่วเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยมั่ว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  มั่วเออเออยุงมึงกล้าเข้ามาในห้องกูเหรอเฮียตายไปใส่ไก่อ่อน ไปแล้วครับ สวัสดีนะครับ เจอกัน part หน้า เราจะสร้างบ้านอย่าลืม subscribe ให้ด้วยละไปแล้วครับ โอ้ ไปแล้วครับ